สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา จะมาสรุป7เซียนดัง สรุป7เซียนดังบวกเลขเด่นประจำวันหลักหน่วยและหลักสิบที่ FC ต้องการเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะยาวๆไปนำกันพ่อแม่พี่น้อง เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้าและหลุดนะคะเนาะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับดารามาดามเนี่ยเนาะกราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆบ่ว่าสิอยู่ในประเทศไทยต่างประเทศ หรืออยู่ที่แห่งหนตำบลไหนเนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเอามื้อนี้ผู้ใดสิไปสปป.ลาวกับมาดาม ใครสิไปสปป.ลาวกับดารามาดามได้ขึ้นหน้าปกและหน้าจอแล้วพ่อแม่พี่น้องคะเข้าไปเต็มๆ3ตัวตรงๆในรอบจักปีเนาะที่เฮ็ดมานี่เนาะ <laughs> ในรอบจักปีมาดามมาติ FC ว่าเข้าแล้วหลุดดอกของมาดามพะนะมาสร้างกล้าว่าแท้บ่ไปนำบ่มื้อนี้ผู้ว่านั่นไปนำแน่บัดหาเข้าอีกนั่นเด้สร้างกล้าว่าแท้ว่าติ <laughs> เว้าความจริงรับบ่ได้บ่มาดามติรับได้อยู่พ่อแม่พี่น้องเว้าหยอกเด้อเว้าหยอกสองงวดอยู่เด้สองงวดอยู่ค่ะงวดก่อนหน้านั้นเข้าไป26ตรงๆเด้งวดนี้ก็มาเข้า3ตัวตรงๆแต่2ตัวบ่ไปซะแล้วล่ะเพิ่นบ่เอามานำกันบัดนี้เพิ่นป้องกันไว้หมดเด้ว่าเพิ่นสิเข้าหรือสิหลุดอะเอาไว้เป็นแค่แนวทางคันบ่เข้าบ่ปังกะขอโทษขออภัยล่วงหน้าไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะกราบขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าถ้าเข้าถ้าปังก็ดีใจด้วยจะได้ปลดหนี้ปลดสินให้ FC ที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้เนาะค่ะเนาะอ่ะก่อนสิไปเบิ่งเลขเด่นประจำวันมาเบิ่งของมาดามก่อนแล้วก็7เซียนดังของไผเป็นจังใดเนี่ยจะสรุปให้พร้อมๆกันยาวๆไปนำกันพ่อแม่พี่น้องค่ะอดใจรออย่าเลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อจะได้เห็นทุกคลิปที่มาดามลงไปเนาะอ่ะจะได้เห็นทุกคนที่มาดามลงไปพ่อแม่พี่น้องสองงวดติดค่ะงวดที่2เข้า3ตัวตรงๆมื้อนี้สิเป็นจังใดดารามาดามเจ้าคิดว่าสิพาพี่พาน้องไปปลดหนี้ปลดสินบ่เจ้าคิดว่าจังใด 99.99% น่าจะเปลี่ยนไปได้ว่าซั่นเด้พ่อแม่พี่น้องอะขอมาจัดให้นะคะ4ตัว เพราะว่ามาดามว่าถ้ามาดามเฮ็ด4ตัวหน้าท่าทางจะเข้าว่าซั่นแต่งวดนี้จะมาบ่อย่าฟ้าวขายหน้าเด้อ คุณดารามาดามเด้ออย่าฟ้าวขายหน้าเด้อมาสะก่อนเด้อ4ตัวเด้อครั้งแรก ที่ทำแนวทางลาวพัฒนายังไม่เคยให้4ตัว วันนี้วันแรกเปิดตัวให้ผ่านสะก่อนเด้อดารามาดามเด้อ อย่าขายหน้าขายตาเด้อเพราะว่าหน้าตาสวยอยู่เป็นตาขายได้อยู่แต่ว่าอย่าฟ้าวขายเก็บไว้ก่อนให้ราคาสูงกว่านี้ซะก่อน <laughs> อ้าวพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอยับมายับมาบาดนี้ ยับมาผู้ใดสิตามดารามาดาม ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เป็นไปได้ FC บอกว่าเข้า1งวดหลุด2งวด แต่ว่ากล้าหลุดเพราะ10งวดพ่อแม่พี่น้องงวดนี้ต้องไปซะก่อนเด้อดารามาดามเด้อเป็นงวดที่3เด้อค่ะเด้อมาดามให้วันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้1กับ3 2ตัว4หาง บวกตัวกันเป็น5หาง หลายอยู่พ่อแม่พี่น้องติดไว้นะเด้อค่ะเด้อติดไว้2ตัว4หาง71 73 01 03ตัวกันเอามาแล้วได้บานี้ตัวกันตัววิ่งตัวรูด13นะคะตัวกัน เบิ้ลจะเป็น1133ติดเบิ้ลเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ3ตัว3หาง173 103 113 4ตัว1หางเม็ดเดียวหางเดียว3103มาจังไดคือบ่พ่อแม่พี่น้องงามบ่งามบ่อ่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเพราะให้แค่เป็นแนวทาง2ตัวเน้นไป2หางเน้นที่73 03 3ตัวเน้น2หาง7 173 103เน้นที่3รูดที่3 4ตัวเน้นหมดเลยหางเดียวแข็งๆพ่อแม่พี่น้องค่ะอ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังแรงใจแล้วกะ มา มีความคิดเห็นดีๆให้หลากหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่า FC ขอมาเด้อค่ะ4ตัวเนาะกะเลยเฮ็ดลองเบิ่งอ่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปคันชอบก็ดี คันเข้าก็ดีใจด้วยเนาะคันบ่เข้าก็กราบขอโทษขออภัยล็อกกิ๊กพารวยงวดก่อนที่ผ่านมาเข้านะแล้วก็ยังไม่หลุด FC บอกว่าปานใดเนาะล็อกกิ๊กสิจับคู่เข่าเพิ่นเข่าแล้วได้ค่ะงวดก่อนหน้านั้นเนาะแต่งวดนี้ก็ถือว่ายังบ่หลุดพ่อแม่พี่น้องถือว่ายังบ่หลุด6นี่มาทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะ6มาทั้งบนและล่างเนาะ ให้55ออก โอ้ให้66ออก46เนาะของเพิ่นก็ถือว่ายังมาให้56แม่พ่อแม่พี่น้องออก6 4อัน4ใกล้เคียงแต้มเดียวเม็ดเดียววันนี้ว่าจะเป็นยังไง ล็อกเก๊กพารวยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้2กับ3 2ตัว4หาง 24 23 25 35 53พ่อแม่พี่น้อง 53 เบิ้ลจะเป็น 22 33 3 ตัว 3 หาง 253 5 253 232 324 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 23 แล้วก็ 53 3 ตัวเน้น 2 หาง 253 232 เด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอไว้พ่อแม่พี่น้อง ขันเข้าก็ดีใจนำขันบ่เข้าก็กราบขอโทษขออภัยแทนล็อกกิกไปด้วยเนาะค่ะเนาะกราบขอบคุญขอบคุณล็อกกิกที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้อย่าละสายตาพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ FC บอกว่าตามคนหนึ่งเขาคนหนึ่ง กะเป็นเรื่องธรรมดาพ่อแม่พี่น้องบ่มีไผฮู้จักคน มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งจังสิรู้ว่าของไผเป็นไทยเป็นลาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังสิรู้กันเนาะค่ะเนาะกราบขอโทษขออภัยคันบ่เข้าคันเข้าก็ดีใจด้วย ของชอแช่ชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่องวดก่อนเข้าเด้อค่ะ แล้วก็ถือว่ายังไม่หลุด 6ยังมาให้เห็น6ยังมาเทิงบนเทิงล่างตัววิ่งตัวรูดเพิ่นอ่ะมื้อนี้ไขสิตามของชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อชอเชษชัยให้มา2 ตัววิ่งบนล่างรูด3กับ5 2 ตัว4 หาง 37 38 57 58 เบิ้ลก็จะเป็น 33 55 3 ตัว 3 หาง 357 3 583 35 2 ตัวเน้น 2 หางเน้นไปที่ 5 รูดที่ 5 เนาะเน้นไปที่ 57 58 3 ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว 357 แคปหน้าจอถ้าใครจะตามชอเชษใจแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มค่ะของเซียนหนุ่มก็ถือว่ายังบ่หลุดพ่อแม่พี่น้องค่ะถือว่ายังไม่หลุดเพราะว่าของเขา4ยังมาทั้งบนทั้งล่างให้44ออก46เนาะของเซียนหนุ่มถือว่ายังบ่หลุดแล้วกับเพิ่นเปิดช่องใหม่แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเพิ่นเปิดช่องแล้วเดี๋ยวสิได้เห็นหน้าเห็นตาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเซียนหนุ่มเปิดช่องเป็นของตัวเองแล้วนะคะใจคือกันแด้เซียนหนุ่มอ้าวฮู้ทุกคนรู้ประวัติเพิ่นแล้วเนาะเข้าไปติดตามชมในช่องเพิ่นเซียนหนุ่มชื่อจังซี่ล่ะพิมพ์คำนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องคันผู้ใดอยากเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นเข้าไปติดตามชมได้ยังหนุ่มแน่นอยู่อ่ะมื้อนี้ผู้ใดสิตามของเซียนหนุ่มบ่แน่ได้มื้อนี้เซียนหนุ่มอาจจะแตก3ตัวก็ได้ได้มื้อนี้เพราะว่าประวัติเพิ่นดีมากเลย ประวัติก่อนหน้านั้นดีสุดๆมื้อนี้มาตามตัวผู้ใดเป็นแฟนคลับของเซียนหนุ่ม เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 1 กับ 2 2 ตัว 4 หาง 13 14 23 24 เบิ้ลจะเป็น 22 11 3 ตัว 3 หาง 112 123 124 2 ตัวเน้นไป 3 หาง เน้นที่ 2 3 2 4 แล้วก็ 14 3 ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวพ่อแม่พี่น้อง 123 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มกราบขอบคุญขอบคุณเซียนหนุ่มที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะบัดนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับเลขมีที่มาบัดนี้ของเลขมีที่มากะตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมางวดก่อนก็ยังบ่หลุดพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาตามต่อใหม่ลงคลิปให้กันเกือบจะหมดทุกคนแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่างวดนี้เฮามาตามต่อห้ามพลาดห้ามละสายตาเพ้อปุ๊บเข้าปั๊บนะ เลขมีที่มา เลขมีที่มาให้มารูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 1 กับ 3 2 ตัว 4 หาง 17 19 37 38 เบิ้ลจะเป็น 1133 ตัวกันได้หนิพ่อแม่พี่น้อง ของเพิ่นมาแบบนี้เพิ่นเลยว่าเอาฝากไว้คือกันมาดามตัวกัน 13 ตรงกันกับของมาดามนี่3 ตัว 3 หาง 137 138 113 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นที่ 37 38 3 ตัวเน้น 2 หาง 137 113 แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มา แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มา ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายหลายอ่ะต่อไปเป็นของเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้าขอโทษขออภัยแฟนครับบ่ผ่านน้องวัดนี่เนาะเป็นยังไงเนาะสาวน้อยคนสวยวัยละอ่อนงวดก่อนหน้านั้นเก่าก็มาให้เห็นอยู่มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เลยเนาะเพราะว่ามี FC ของลับนางฟ้าอยู่นะ FC ขอมาว่ารอของลับนางฟ้าอยู่มาดามพะนะอ่ะผู้ใดเป็น FC ของไผจับตามองไผเป็น FC ของไผจับตามองมื้อนี้บ่เนี่ยอาจจะเป็นของลับนางฟ้าก็ได้เนาะเลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด4รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 3 กับ 5 2 ตัว 4 หาง 37 30 57 50 เบิ้ลจะเป็น 3355 3 ตัว 3 หาง 357 350 330 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 3750 3 ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว 350 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้าที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆเป็นของซองสุวรรณซองสุวรรณเป็นหยังคือบ่ย่างเนาะช่วงนี้เป็นจังใดเป็นจังใดซองสุวรรณค่ะ แต่ว่าของเพิ่นเข้ามื้อนั้นเนาะก็ลงคลิปให้แล้วคือกันพ่อแม่พี่น้องอ่ะให้สู่คนค่ะให้สู่คน เป็นกำลังใจให้ทุกเซียนเด้อค่ะเด้อ ชอบกระจัดพ่อแม่พี่น้องขัดก็ผ่านเลขทุกตัวมีเข้าและหลุดเนาะค่ะเนาะ มีเข้าและหลุด ทุกอย่างไม่แน่นอน ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้0กับ2 2ตัว4หาง2ตัวก็จะมี06 08 26 28เบิ้ลก็จะเป็น00 22 3ตัว3หาง2062 08 220 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่06 08 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว208เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุญขอบคุณซองสุวรรณที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางซองเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆเป็นเลขเด่นประจำวันหลักหน่วยแม่นๆพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็ลงคลิปให้แล้วเนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู มาติดตามชมไปพร้อมๆกัน เพราะว่าลงประชันกับของดารามาดามไปแล้วเนาะ เลขเด่นประจำวันเน้นหลักหน่วย3ตัวนี้ต้องมาให้เห็น1ตัวถึง2ตัวว่าจะมาอีกไหมเพราะว่างวดก่อนมาถึง2ตัวค่ะ มาทั้ง2ตัว4มาหน่วยล่าง6ไปหน่วยบนเข้าเต็มเต็มกอดข้อกันมาล่างอีกต่างหากพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ ชอบกระจัดคัดกระพานแคปหน้าจอเอาไว้ติดตามชมหลักหน่วยมั่นแม่น ก็จะมี1มี2มี3มี1มี2มี3พ่อแม่พี่น้องค่ะเอาแคปหน้าจอ เอาไว้เป็นแนวทางถ้าฝันดีก็ดีใจหน่อยเนาะ ผู้ที่เขามาเบิ่งก่อนที่เห็นแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะเพราะว่าลงคลิปให้ไปแล้วเนาะค่ะอ่ะบาทนี้มา ช็อตสำคัญของ FC ที่ต้องการและรอคอยมาแล้วค่ะมาแล้วยับมาพ่อแม่พี่น้อง ยับมาผู้แคปหน้าจอบ่เป็นเตรียมตัวเขียนมาดามจะอ่านให้หลักสิบและหลักหน่วยงวดก่อนหน้านั้นวันที่6เข้าเต็มเต็มบ่ต้องกลับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเข้าตัวกลับถือว่าไม่เข้าไม่ผ่าน หลักหน่วยโอหลักสิบมาที่6หลักหน่วยมาที่4จับคู่6 4เข้าเต็มเต็ม เข้าไปเต็มเต็ม เมื่อนี้มาติดตามชม เดี๋ยวมาดามอ่านให้ เด่นหลักหน่วยเลขเด่นประจำวันลาวพัฒนาเน้นหลักสิบ เด่นหลักสิบมี7มี0มี3 เด่นหลักหน่วย มี1มี2มี3จับคู่ก็จะเป็น71 72 73 01 02 03 31 32 33แคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขเด่นประจำวันวันนี้หลักสิบและหลักหน่วยกราบขอบบุญขอบคุณเซียนที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งสองเนาะแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงพ่อแม่พี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ